อ้าวหลวงพี่มันพาผมมานั่งตรงนี้ทำไมครับเนี่ย
พอดีอ่าเดินมาหลวงพี่ ผมเหยียบดินไม่ได้
อ๋อ
ผมก็เลยเดินบนหิน
ครับ
ก็เลยอยากมา เล่าเรื่องกับดินเนี่ย
อืม
ให้ฟัง พอดีดินมันนุ่ม
โอ้
มันน่าจะไม่นุ่มอะเนาะมันน่าจะมันจะมันมันน่าจะ
<chuckles>
แฉะเลยอ่ะ
ครับ
ก็เลยเห็นว่าเออ ชีวิตของเราอ่ะ บางทีอ่ะ มันก็ช้ำมาเยอะนะ มันก็ช้ำมาเยอะ
อืม คือเหมือนกับว่าอุ้มอะไรมาเยอะ รับอะไรมาเยอะ
ใช่ บางทีเราจะโดนอ่ากระทันกระแทกหน่อยกระแทกกระทันอืม
<chuckles>
บางทีมันก็ช้ำอ่ะ
ครับ
มันก็ยังช้ำเพราะว่าเรื่องมันเคยช้ำมาแล้วไง
ครับ
มันก็เหมือนดินดินเนี่ย กดลงไปปุ๊บน่ะมันก็ติดมือขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
โอ้โฮ
เรื่องมันก็ผุดขึ้นมาทีนึงนะครับแล้วกดลงไปอีกนิ้วนึงนะครับผมเปื้อนอีกแล้วอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราก็ มีวิธีการครับ
ครับ
วิธีการเดียวด้วย
ยังไงครับ
ล้างครับ
<chuckles> ง่ายดีจริง ๆเลย
ง่ายครับคือต้องล้างถ้าเราไม่ล้างเนี่ย มันก็ยังติดอยู่อย่างเงี้ย
ครับ ถึงแม้ว่าจะหลุดออกไปแล้ว
เรื่องมัน
แต่มันก็ยัง ยังเลอะอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่มันก็ยังเลอะอยู่
เหมือนเรื่องราวที่เกิดขึ้นในใจ ถึงแม้ว่าเราจะเคลียร์ไปแล้ว แต่มันก็เหมือนมีบาดแผลในใจ
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องล้างครับล้างด้วยวิธีอะไร หาเรื่องทำที่มันสบายใจครับสวดมนต์
ครับ
ไปสวดมนต์เลยนะครับ ช่วงนี้ก็มีฮิตสวดธรรมจักรนะครับก็สวดซะนะครับมีอะไรอีกนั่งสมาธินะครับปล่อยวางจิตใจ
อืม
ให้มันได้ผ่อนคลายนะครับ
ครับ
อันนี้ก็ลองดูนะครับเป็นวิธีการเพราะฉะนั้นเมื่ออะไรที่มันเคยช้ำมาแล้วมันถูกสะกิดขึ้นมาอีกทีนึง เราก็ต้องหาวิธีล้างมัน
อืม
สำหรับวันนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับหลวงพี่
ดีมากครับคุณพี่
ฝากคุณโยมไว้ทุกๆท่านนะครับมีอะไรมาสะกิดใจนะครับเหมือนมีคนมาเหยียบโคลนขึ้นมามันเปื้อนอีกแล้วนะครับ ก็เอาไปล้างซะนะครับ เจริญพร